คืองาน Long Term Care นี้จำเป็นจะต้องทำงานแบบเครือข่าย ถ้าทำคนเดียวไม่สำเร็จ เครือข่ายของเรามีใครบ้าง เครือข่ายของ Long Term Care ของพี่เปเล่จะมี องค์การบริหารส่วนตำบลเชียงพิณ การค้นหาผู้ป่วยของ CG กับบริบาลคือ เมื่อเขาออกเยี่ยมบ้าน เขาจะเจอคนไข้ที่อยู่ในชุมชนที่เป็นรายเก่าของเขาอยู่แล้ว แต่ถ้ารายใหม่ เขาจะประเมิน ADL มาให้พี่เปเล่เลย CG กับบริบาลจะมี ADL ติดกระเป๋าไปทุกคนเป็น paper ทุกแผ่น หลังจากที่เขาประเมินเสร็จแล้ว เขาก็จะส่งทางไลน์มาให้พี่เปเล่ ว่าคนไข้มีลักษณะอย่างนั้นอย่างนี้ ADL เท่านั้นเท่านี้ แล้วเขาก็จะอัดวิดีโอมาให้ดูค่ะอาจารย์ว่า กิจวัตรประจำวันเป็นอย่างไร พอเสร็จปุ๊บพี่เปเล่ก็จะมาประเมินซ้ำอีกครั้งหนึ่งถ้า ADL เท่ากับ 11 หรือน้อยกว่า 11 พี่เปเล่ก็จะขึ้นทะเบียน และก็จะทำแผนให้ลงเยี่ยม ก่อนจะลงเยี่ยมทุกครั้ง พี่เปเล่จะต้องพา CG กับบริบาล learning หน้างาน เพื่อให้ญาติผู้ป่วยเกิดความมั่นใจว่า คนที่มามีหมอมาด้วย มีหมอมาวางแผนให้ด้วย พี่เปเล่ภูมิใจ CG กับบริบาลของพี่เปเล่มาก เพราะเขาสามารถดึงคนไข้ stroke ในระยะ golden period กลับคืนได้เกือบ 80% ในวัยทำงาน ผู้สูงอายุที่เป็น stroke นี่เราขอแค่ว่าไม่มีภาวะแทรกซ้อน sepsis แผลกดทับ แบบนี้พี่เปเล่ก็พอใจละพี่เปเล่ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องมาทำกิจวัตรประจำวันได้ โดยที่ไม่ต้องอาศัยญาติเนาะแต่บางรายก็คืนมาได้ แต่ไปทำงานนี่เกือบ 80% ได้หมด ตอนนี้ก็ต้องขอชื่นชมแม่ข่ายของพี่เปเล่ที่มีการดูแล palliative care วันนี้เราทลายตรงที่ว่า ดูแลเฉพาะผู้สูงอายุ เราดูแลทุกกลุ่มวัยที่อยู่ในภาวะพึ่งพิง การแบ่งหน้าที่ระหว่าง CG ระหว่าง CM ระหว่างญาติต้องชัดเจน พี่เปเล่ใช้เลยนะว่า CG กับหมอนี่ไม่ใช่คนใช้ เป็นคนสนับสนุนดูแลและช่วยเหลือในส่วนขาด บางครั้งยังได้เอาญาตินะคะอาจารย์ มาสอนอีกหลังคาหนึ่งบอก ไปเบิ้งให้แน่ช่วงนี้หมอบ่ว่าง ไปเบิ้งเฮ็ดให้คือญาติเจ้าของไปแนะนำหาหมอก่อนสินะอาจารย์ เราจะมีว่าญาติคนไหนเก่งที่ดูแลเรื่องอะไรแบบนี้อาจารย์ของเรา ก็จะช่วยเป็นการช่วยเฉลี่ยทรัพยากรในชุมชนอีกนะอาจารย์ ขอบคุณสปสช.ที่มีโครงการดีๆ ถ้าไม่มีโครงการไม่มีเงินลงมาถามว่าเราทำงานได้ไหมทำได้ แต่มันก็ทำแบบขาดขาดเขินเขิน แต่กว่าจะมีเตียงสักอันนี่ก็กว่าจะของงบได้ แต่มีเงินตรงนี้ลงมาเราก็ซื้อของสะดวกขึ้น ซื้อของง่ายขึ้น อันนี้ก็คือขอบคุณสปสช.แล้วก็ขอบคุณเครือข่าย ทีมอบต.คอยสนับสนุนอันนู่นนี่ขาด เป็นการดูแลแบบพี่แบบน้องแบบเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน ก็ขอบคุณท่านผอ.ท่านผอ.พี่เบเล่นี่ จะดูแลเรื่องโครงการ วันนี้ถ้ามีพยาบาลอย่างพี่เบเล่คนเดียวนี่พี่เบเล่บอกเลยพี่เบเล่ไม่ทำมันทำยากมันซับซ้อนโครงการแล้วก็ care plan ต้องเยี่ยมต้องสรุปผอ.พี่เบเล่กับน้อง จะช่วยดูแลให้คือน้องการเงินจะช่วยดูแลเรื่อง paper เรื่องเอกสารให้พี่เบเล่ แล้วก็ขอบคุณ CG ขอบคุณบริบาล ที่มีความมุ่งมั่นทุ่มเท จะโทรหาเวลาไหนก็ช่างหาอาจารย์ มาแล้วก็เป็นตามแผนที่วางไว้เขาก็จะถ่ายรูปที่เขาลงสู่ชุมชนมาให้เราดูค่ะอาจารย์ งานนี้สำเร็จได้ไม่ใช่เพราะพี่เปเล่คนเดียว เครือข่ายเข้มแข็ง แล้วก็ไม่ใช่สำเร็จเพราะพยาบาลด้วย สำเร็จด้วยทุกคนที่แบ่งปันหน้าที่ที่อื่นที่ยังไปไม่ไหว เพราะว่า เป็นหน้าที่ของพยาบาลคนเดียว แต่วันนี้ด้วยความที่เราดูแลกันเอื้ออาทรมีการวางระบบวางโครงสร้าง วาง position ที่ชัดเจน ก็เลยทำให้ต่างคนต่างทำงาน แล้วก็เอาจิ๊กซอว์มาต่อกัน ก็ จบเป็นแบบรูปแบบของเชียงพิณค่ะอาจารย์
ประโยชน์มากมายก็แล้วกันเนาะเรื่องของกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ขอบคุณทางพี่เปเล่นะครับพี่เปเล่ก็คือพี่สุกัญญานีแล้วก็ทีมงาน อาสาบริบาล แล้วก็ทีมงานซีกี แล้วก็ ผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับที่คณะอนุกรรมการคณะกรรมการ LTC แล้วก็คณะกรรมการกองทุนนะครับ ที่ไฟงานกลุ่มนี้ให้ยังอยู่ในท้องถิ่นเราเพื่อ ประชาชนและผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงและผู้มีภาวะพึ่งพิงอื่นๆนะฮะ ได้รับผลประโยชน์จากการใช้งบประมาณของสปสช.
สำหรับกองทุนกปทที่ดูแล ในเรื่องของกองทุนสุขภาพระดับตำบลนะครับเรียกกองทุนตำบลกองทุน Long Term Care ดูแลผู้สูงอายุระยะยาวหรือกองทุนฟื้นฟูเนี่ย ทั่วประเทศขณะนี้เรามีสิ่งดีๆมากมายนะครับที่เป็นตัวอย่างดีๆไม่ว่าจะเป็นที่ นครสวรรค์นะครับที่มีความร่วมมือของบ้านวัดโรงเรียนความร่วมมือขององค์กรชุมชน ที่มาช่วยกันในการใช้เงินกองทุนในการฟื้นฟูผู้สูงอายุผู้พิการในชุมชนนะครับ ไปที่จังหวัดชลบุรีก็มีศูนย์พลูตาหลวงเดย์แคร์นะครับสามารถที่จะดูแลผู้สูงอายุ ทั้งในชุมชนฟื้นฟูคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุผู้พิการ และขณะนี้กำลังร่วมมือกับกองทุนฟื้นฟูของจังหวัดในการดึง งบประมาณจากกองทุนจังหวัดมาร่วมด้วยผ่านทางกองทุนฟื้นฟูกลุ่มสาธุที่สัตหีบนะครับของจังหวัดชลบุรี ตัวอย่างเหล่านี้เป็นการใช้เงินกองทุนตำบล กองทุนดูแลผู้สูงอายุระยะพึ่งพิงระยะยาว แล้วก็ กองทุนฟื้นฟูจังหวัดที่ดูแลผู้พิการผู้สูงอายุเนี่ยผมคิดว่ามีตัวอย่างดีๆหลาย ๆ ที่นะครับ ทุกกองทุนในประเทศสามารถใช้กองทุนนี้ในการดูแลผู้ป่วยโควิด จัดการเรื่องอาหาร จัดการเรื่องการดูแล ในชุมชนดูแลที่บ้าน จะเห็นได้ว่า 3 กองทุนนี้ของกปทเนี่ยทั้งกองทุนตำบล กองทุนดูแลผู้สูงอายุ และกองทุนฟื้นฟูที่จังหวัด สามารถใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ขอให้คนที่ทำงานเนี่ยได้มาร่วมกัน เขียนโครงการร่วมกันพิจารณา และสามารถที่จะเป็นเครือข่ายทำงานด้วยกันได้นะครับ ก็ถือว่ามีสิ่งดีๆมากมายและติดตามได้จากเพจจาก YouTube ของกปทนะครับ จากข่าวสารทั้งหลายท่านสามารถเรียนรู้ด้วยกันได้ครับ ขอบคุณครับ